เพราะมันจะอยู่กับเจ้าอาวาสกัน สังเกตถ้ามีหลอดเวฟเวฟรอยอีวากันสีเขียวจอเราจอเตียนก่อนถ้าติดถ้าไม่มีหลอดเวฟกันสีเขียวเราก็ไปบาลีลี ถือพอล้างตาบาลีลีไม่มีแล้วตอนเดียว
นั่นไม่คนอยู่
เราอยู่เล่นอยู่ได้เนาะ อยู่เล่นอยู่ได้เนาะ
นุ่มเหรอ
อยู่นุ่มแล้ว
ครับ
อยู่จริงอยู่ได้เนาะ
แบบไหน
เราเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทลุงเนาะ
ก็ยังเรียกก็ว่าไปในทับทุกวัน
นี่ผมมีหมายจับเนาะ
ไอ้นี่ตามไม่ก่อน
เนาะ ผมอยากตกลงเขาก่อนเนาะ เดี๋ยวบอกจะมาผมไม่ได้นะ
ไปอ่านไว้ดูวันเลย
บอกง่ายเนาะนี่ผมไม่เล่ก่อนเราอ่านหนังสือออกกันนะ อ่านออกนะ เป็นหมายจับที่ของทัพจังหวัดพัทลุงที่ 321/2567นะ ลงวันที่ 25 มีนาคมนะครับนะ25เพิ่งออกนะแต่ถ้ากับพิษ ความผิดเรามาอย่างติด เราน่าจะตามเนาะ ไม่มาท่านตามเรื่องงานนี้ทางคนเกี่ยวว่าจะลบนี้ ถูกต้องไหม เราเป็นบุคคลอย่างเดียวไหมสามารถจับนี้ เคยถูกจับมาก่อนไหมไม่นี่ ไม่นะเจ้าหน้าที่จับกุมตัวเนาะ ได้รับบาดเจ็บไหมเจ้าหน้าที่จับกุมนี่
ก็ไม่มากันมาดูบ่อยไม่ไป ไม่
เอา
ไป
โอเคเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปหนึ่งที มากพี่เข้ามานะคนเข้ามา เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
อย่าดมเนี่ยได้เลย ขณะนี้เจ้าหน้าที่ของตชด.ที่ทำที่พัทลุงนะ ควบคุมตัวเรา นะนุ่มนะ
ครับ
เนื่องจากเราเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทลุงในข้อหายาเสพติดนะ เนื่องจากการปันเบือที่เราถูกออกหมายจับ
นี่ครับไม่ไปตามนั้น
ไม่ไปตามนัดเราทราบข้อกล่าวหาดีเนาะ
ครับ
แล้วก็ เจ้าหน้าที่ เขาได้แสดงหมายจับให้เราทราบแล้วใช่ไหม
ครับ
ซึ่งเราได้รับเจ้าหน้าที่ได้ทำลายร่างกายเราไหม
ไม่ครับ
ซึ่งนี่เดี๋ยว ขณะนี้กำลัง ควบคุมตัวเรานะ
ครับ
นำส่งอย่างท่านจังหวัดพัทลุง นะ ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำลายร่างกายเนาะ
ครับผม
ซึ่งปกติอยู่บ้านทำงานอาชีพอะไรอ่ะ
นี่จะช่วยพอเก็บจ้างให้มัน
แต่เด็กเดียวเที่ยวจังผมตัวตื้อปลาเลยเดี๋ยว เที่ยวแป๊บตัวตื้อปลาตัวเจี้ยงง่ายมากอะ
มาผมช่วยเปล่า
ตัวใหญ่ตัวเจี้ยงเนี่ยมือนายนายเห็นดู เป็นเวียนเป็นกำแล้วผม
ผมปลาตายเปล่า
แต่ตัวบอรู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตัวก็เข้าใจนะปะหานุ่มนะ
ครับ
โกรธไหมหรอเจ้าหน้าที่
ไม่ได้โกรธเลยผมเป็นจริง
ผมมันจอบตามมาโกรธไม่โกรธนะ ถึงนี้เห็นแววๆอ่ะตัวเหล็กคลิปผมเหมือนกันอ่ะ คลิปในจุดอ่ะ
เลย
ตัวเหล็กคลิปใน ตู้ FC แล้ว ตู้ FC แล้ววันนี้จะตัดผู้ชม ถึงจากในคลิปถึงมาวันนี้ได้มาแสดงถึง
ตัวเองเนี่ย
<laughs> ตัวเองเลย ถึงดูทึกเป็นเพื่อมั้ง
กับไม่ครับ
กับในคลิป มันแตกต่างกันไหมว่าการทำงานได้ปะนี่ที่เขาว่าบางคนก็ว่าโมนี่มันเล็กดีต่อหน้ากล้องหรอกหลับหลังกล้องมันจัดเรื่องว่ามีนะมีคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ
ไม่ ครับปกติดีครับ
ปกติดีนะ
ครับ
ก็ไม่ได้เดี๋ยวเก๊กว่าเขาเลยนะ
ไม่
มาตัวบอกมั่งเลย
แกก็ดีน่ารักไม่ดื้อที่
แต่ว่าวันนี้เป็นเพื่อจากท่านผู้ชมกลายเป็นอะไร
พวง เป็นนักแสดง
กลายเป็นนักแสดงเต้นนะครับวันนี้โอเคแต่ก็ โอเคนะ ต่างคนต่างนะทำตามหน้าที่เราก็ไม่ได้ขัดขืนเจ้าหน้าที่ไม่ได้กิจจะลบหนี้เจ้าหน้าที่แสดงตัวเราก็ไม่ได้วิ่ง นะ
ครับ
แต่หลักๆคือว่าใจหลักคือเข้าใจในกติกาคือเราผิดก็ยอมรับผิด
ครับ
นะซึ่งก็ อีกเรื่องที่สำคัญคือที่ตามตลอดว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำลายร่างกายไหมคืออยากให้เรายืนยันไง
ไม่ครับ
ถ้าทำลายแต่ผมเก๊กว่าตัวโบกเลยเข้าใจไหมตัวไปตึงสั้นตัวเดียวตัว แจ้งความเลยก็ได้ใช่ไหม ผมยืนยันความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วทำงาน
เราเล่นตามความเป็นจริง
โอเคนะทุกใจไม่โกรธกันนะ
ไม่
โอเค